สวัสดีครับ พบกับผมครับเซลต้าครับผมเป็นเซลล์ขายบ้านครับ วันนี้ครับผมขออนุญาตแนะนำโครงการบ้านครับ ชื่อ The Rux รามคำแหงกรุงเทพกรีฑาครับผมอ่าเป็นบ้านเดี่ยวหรูครับ ภายใต้คอนเซปต์ Simply City of Living ครับผมเนื่องด้วยแนวคิดนี้ครับทำให้โครงการเราครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับผมบ้านนะครับ ทุก type จะเป็นโทนสีขาวสะอาด แล้วก็โครงการเราครับจะออกแบบพื้นที่ใช้สอยนะครับ ให้เหมาะกับสมาชิกในครอบครัวครับแบบ all gen ครับผมมีทั้งหมด สาม type สาม แบบ แล้วก็สไตล์บ้านครับเป็นแบบ Luxury Minimal ครับผมอ่าพิเศษครับวันนี้ครับมีคุณลูกค้า วี ไอ พี ครับผมต้องบอกว่า วี ไอ พี เลยครับเพราะว่ามีภรรยาครับถึง สี่ คนครับผมโอ้โหเป็นครอบครัวใหญ่เลยครับน่าสนใจมากครับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับก็น่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่าครับอ่ามาแล้วครับอ่าสวัสดี ซิ่งดีนะครับสวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงทั้งสามคนครับ ผมเซลต้านะครับเคยแจ้งไว้ว่ามีภรรยาสี่คนเห็นบอกสี่คนขาดอยู่คนหนึ่งครับ
เอ๊ะอีกคนไปไหนอะ อ๋อมาแล้ว
เฮ้ยเสี่ยหนูบอกว่ารอแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอคะท้องหนูผูกเสี่ยเสี่ยรีบมาแล้วเสี่ยก็ให้นั่งรถเมล์มาค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ มารถเมล์เหรอครับ
ค่ะเสี่ยไม่รอเลย
เอ้าแล้วทำไมไม่ใส่รองเท้ามาจ๊ะใส่รองเท้าสิ
เสี่ยมา เสี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้ยังกระโดดตบอยู่ไหม
กระโดดตบประจำเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่กระโดดตบ
โอ้ยขออนุญาตเป็นยังไงครับให้ดูได้ไหมครับ
อ่ะกระโดดตบให้เขาดูหน่อย
รองเท้าคู่นี้เลยเหรอคะ
ขออนุญาตนะครับผม
อ่าพอดีเลย
ปกติจะช้าอย่างนี้เหรอครับ
มันติดรองเท้าอะค่ะ
พอแล้วดีกว่าเห็นแล้วหิวอึ่งชโยเลยเมื่อกี้ ก็นี่เป็น
โอเคครับ โอ้นี่โอ้ภรรยาสี่คนเลยนะครับน่าจะแบบขุนแผนเรียกพ่อเลยป่ะครับเนี่ยโอ้โหมีภรรยาสี่คน
ภรรยา ครับ ก็อันนี้คนแรกครับอันนี้คนแรก
อันนี้คนแรกคนที่สองแล้วครับ
แรก นี่นี่ครับ
อ๋อที่คนสองคนที่สาม
คนสอง นี่ครับคนสาม
โอ้แล้วคนนี้
อันนี้คน
คนที่สี่
รสนิยมเสียนี่หลากหลายนะครับผม
เดี๋ยววันนี้เสี่ยก็จะซื้อบ้านให้ทุกคนนะ อืม
จริงเหรอคะเสี่ยจริงเหรอคะลูกขอสองหลังได้ไหมคะเสี่ยอีกหลังหนึ่งไว้ให้แมวอยู่อะเสี่ย
อ่ะ
เลี้ยงแมวด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเสี่ย
เราเลี้ยงแมวครับเลี้ยงแมวแมวหอมทุกตัวเลยนะครับ
เอาทำไมอะครับ
บางทีเขาเคี้ยวอาหารแมว
โครงการเรามีทั้งหมดสามไทป์ครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญชมบ้านหลังแรกเลยครับเชิญครับทางด้านนี้ครับ เชิญครับผม หลังนี้ครับชื่อไทยว่าเบรเดนครับผมก็พื้นที่ใช้สอยสองร้อยสามสิบตารางเมตรครับผมก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำครับผมสองห้องรับแขกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นโถงห้องครัวนะครับ อันนี้แนะนำดีไซน์ครับผมห้องทานข้าวจะเป็นกระจกแบบ glass house ครับผมอาจจะทำให้ดูโปร่งโล่งสว่างด้วยแสงธรรมชาติครับผม
เขาไม่เอาออกมาเลยเอาเลยลงลง
เดี๋ยวยุงเข้าครับผม
อ่ะเราลองนั่งกันดิว่าเวลาเผื่อเรากินข้าวกันเรานั่งกัน
เชิญเชิญครับเชิญ เนี่ยครับก็ตอบโจทย์กับเสี่ยโดยเฉพาะเลยเนี่ยแบบเห็นไหมมีภรรยาถึงสี่คนโต๊ะกว้างใหญ่เป็นไงชอบกันไหมครับผมสำหรับในโซนแรก
เอาเอาโอเคงั้นโต๊ะนี้ซื้อ
เฮ้ยเสีย
ครับ
บ้านนะเสียบ้านซื้อบ้านนะเสีย
ซื้อ ซื้อทั้งหลังมาเลยครับ
ก็เห็นเห็นว่าโต๊ะมันดีก็
อันนี้จุดเนี้ยก็เรียกว่าห้องนอนชั้นล่างครับผม
อ๋อ
ซึ่งเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะครับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนี่ครับ
อุ้ยสวย
ขาวฮะก็คือคอนเซ็ปต์ของโครงการเราก็จะเน้นเป็นโทนสีขาว Luxury Minimal ครับผม
โอ้ยเข้ามาทำไม
เสียหนูหนูว่าห้องน้ำที่หนูชอบนะเสีย
มึงนี่อยู่มุมไหนก็ไม่เหมาะจริง
อ่ะต่อไปเดี๋ยวพาไปชมห้องรับแขกครับผมของชั้นหนึ่งครับเชิญครับ
อุ้ย เอาดีกว่า
นี่ครับก็เป็นห้องรับแขกครับผมก็เดี๋ยว
นั่งทำไมยืน
เสีย
อืม
เขาตีหนูอะเสียหนูไม่ยอมนะเสียต้องเสียต้องจัดการให้หนูนะ
คือพอมีภรรยาเยอะๆมันจะเสียควบคุมดูแลยังไงครับไม่ให้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับมันมีปัญหากัน
อ๋อก็ เวลาเขาตีกันอย่างเงี้ย
ครับผม
ผมก็ไปนอนที่อื่น
<laughs> ปล่อยปล่อยเขาเลย เสียเสียเหมือนหนีอ่ะ ใครใครที่แบบดูแบบอารมณ์ร้อนสุดอะไรเงี้ย
อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนไม่แน่ใจแต่รู้ทางตอนนี้คนเนี้ยร้อนสุด
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราเราขออนุญาตอีกนิดนึงครับ
สายตำรวจมาเนี่ยครับ
เออถามทุกเรื่องเลยอะ
ผม ผมไม่ค่อยเห็นไงครับที่แบบโอ้ยมีภรรยาถึงสี่คนแบ่งวันอะไรเงี้ยแบบแบบอปเจเฮ่บึ๊บบับอะไรเงี้ยแบ่งยังไงแบบสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน
คนนี้ก็เมียหลวงจันทร์อังคาร
จะโอ้ยจันสองวันเลยสัปดาห์หนึ่งโอ้ย
ครับจันทร์อังคารคนนี้พุธพฤหัสครับ
แล้ว
คนนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์สามเอ้าคนนี้แหละครับ
ก็แล้วแต่ช่วงเวลาพักเที่ยง
เสียก็พูดเป็นพูดไปได้เสีย
เวลาคนมาซื้อบ้านมึงถามนี่ทุกคนเลย
ก็เดี๋ยวขออนุญาตพาเชิญชมชั้นสองครับผมเชิญครับผม
เนาะ โอเค
หนูหนูว่าหลังหลังนี้เหมาะกับหนูมากเลยนะ
โอ้ ย
อุ้ย
โอ้ยสวย
ชั้นสองครับ
นี่ครับ สวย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 
อยากจะขออนุญาต present ครับผมโครงการเราบ้านไทยนี้นะครับผม
ผมซื้อชั้นสองอย่างเดียวได้ไหม
<laughs> ทำบันไดแยกไม่ได้ครับผมนี่ครับอันนี้ขออนุญาตแนะนำครับจุดเด่นของบ้านไทยนี้ของโครงการเรานะครับก็คือนี่ครับสังเกตไหมครับว่าจะมีพื้นที่กว้างเหมือนเนี่ยจะคล้ายๆจัดเป็นห้องรับแขกชั้นสองได้เลยครับทำเป็นมุมอย่างอื่นได้ครับผม
ค่ะ
ขอโทษครับ เกิดอะไรขึ้น
มีแต่ว่าไม่มีห้องลูกฉันไม่ อย่าทะเลาะ มีมี
อันนี้
อันนี้ห้องลูกของเรา
อันนี้เป็น ห้องนอนครับ
บูบูดูดีเนี่ยถ้าลูกไม่มาเนี่ย บีบีอย่าไปฟังมา
อันนี้ master หนึ่งอันนี้เป็นห้องเล็กเหมาะสำหรับทำเป็นห้องลูก
บูบู
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
ห่างๆ
บีบี
เขาบูบู
อันนี้
ห่าง
คนจีน
ใช่ค่ะ
เชื้อจีนนะครับ
ห่างๆหนูว่า ห้องนี้นะของลูกเรามากกว่าลูกเรากำลังออกมา
อันนี้เป็นจัดให้ดูว่าเหมาะสำหรับเป็นห้องนอนลูกครับผมห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำในตัวครับผมต่อไปก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับเชิญครับอันนี้เป็นเตียงสามฟุตจริงๆห้องใหญ่ครับจะวางเป็นเตียงหกฟุตก็ได้ครับผม
ๆโอ้สิ
อันนี้เป็น master bedroom ครับห้องนอนใหญ่ครับผม
โอ้โห
มี กระจกครับ
เสียเสียค่ะเสียเสียโอ๊ยเสียค่ะเสียเสียเสียโอ๊ยเสีย
เป็นไรจ๊ะ
เขาลุมสมหนูอยู่ห้องค่ะเสีย
เหรอ
เสียต้องจัดการเสียไม่คอยดูหนูเลยเสียดูหนูด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคอยดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรลูกนะ
ได้เสีย เสีย เสียรักฉันอย่า
เดี๋ยวเสียขอเสียขอดูบ้านก่อน
โอเคค่ะเสีย
ครับขอเชิญเชิญคุณผู้หญิง
เสีย โอ๊ยเสียเสียค่ะเสียเสีย เสีย เสียหา เนี่ยค่ะมันเอาอีกแล้วค่ะเสีย
ลื่นเหรอ
เสียไม่เห็นนะเสียเมื่อกี้
ขอโทษก็มีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้น
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเขาล้ม
อ๋อปกตินะครับ
ใช่ค่ะ จะช่วยพยุงเมื่อกี้แต่ว่าเขาลุกไม่ขึ้น
อ่านี่ครับผม master bedroom ห้องนอนใหญ่ครับผมข้างนอกก็จะเป็นไม้ระแนงสีขาวนะครับสามารถเปิดได้ด้วยนะครับสี่สิบห้าองศา
มามามาเล่นพ่อแม่ลูกกัน โอ้ยพอดีเลย
พอดีเลย พอดีเลยสามคน โอ๊ย
เสียหาดูเตียงนั้นเพิ่มเป็นสักหกฟุตไหมครับเสีย
นี่ก็พอดีแล้วนะ
ก็ได้อะเสียเดี๋ยวหนูนอนงี้ก็ได้เสียจองจองที่แล้วนะ
เตียงนี้ที่ผมนอนแล้วขาขวาชา โอ้ ปลายปลายขา
ความพิเศษของห้องนอนใหญ่นะครับก็จะมีเป็นมุมเสื้อผ้า แล้วก็นี่ครับอีกอย่างหนึ่งที่อยาก present ครับมีนี่ครับห้องอเนกประสงค์ครับผมหนึ่งห้องครับผมสามารถเนี่ยดีไซน์เป็นห้องดูหนังห้องเล่นเกมหรือว่าเป็นแบบห้องไลฟ์สดอะไรเงี้ยเผื่อขายสินค้าครับผมเนี่ยมีระเบียงเชื่อมต่อครับผม
หนูอยากได้ห้องนี้ค่ะเสี่ยหนูไว้ทำ
คือ
OnlyFans ค่ะเสี่ยห้องนี้
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคได้ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นออกไปก่อนนะทำบริแฟนแป๊บ
OnlyFans โอ้มี
ไม่ต้องเรียกเสียไม่ไม่เป็นไรเสีย
ขอดูด้วยได้ไหมครับ
ก็ตามหาโดเนทอยู่
ไปไปเยอะเสีย
หลังนี้ผมซื้อ
อุ้ยขอบพระคุณครับ
ไม่ต้องตบมืออ่ะซื้อให้ฉัน
หลังนี้ผมยกให้ เมียหลวง
เหมาะสมมากๆครับผม
ยกให้เมียหลวง
โอ้ยินดียินดีด้วยนะครับก็น่าจะชอบนะครับ
ไม่ได้ ค่ะเสีย
ไม่ใช่ของว่างเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจ่ายเลยแล้วกัน
ใจสดเลยโอ้ย
ใช่ค่ะเสียเขารวยค่ะ
ผมมีเช็คก็จะได้เคลียร์จบๆเคลียร์ เคลียร์ด้วยด้วย ผมรวยเป็นหมื่นล้านผมจ่ายสดเลย
โอ้โห
ปากกาเหมือนกูไปโอนรถจากจักรเลย อ่ะเช็คไม่มีปัญหาแน่นอนไม่ต้องกังวล ผมกลัวเรื่องปากกามีปัญหามากกว่า
ขอบคุณครับ อ๋อก็ จบแล้วครับหลังแรก เรียบร้อยเลยครับ เสียครับเสีย ซื้อปุ๊บจะนอนปั๊บเลยนะครับ
ก็ซื้อแล้ว ซื้อแล้วก็เป็นของเราเลยสิ
เดี๋ยวก่อนให้ไปองไปโอนอะไรกันที่กรมที่ดินก่อนนะครับคุณผู้หญิงครับเดี๋ยวมีอีกนะครับอีกสองไทยเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับผม
โอ้โห
นี่เธอโซฟา
นี่ครับเป็นบ้านแบบ type ที่สองครับชื่อ type เอ็ดเวิร์ดครับผมส่วนที่แตกต่างครับนี่ครับ double volume ครับผมนี่ครับผมก็คือ
ขึ้นทางนี้ได้
ไม่ใช่ครับผมผมให้ดูระเบียงครับผม type เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี double volume ครับนี่ครับจะมีระเบียงนะครับผมอยู่ในบ้านเลยครับผมอ่า เช่นกันครับก็ขึ้นมาถึงปุ๊บก็ขวามือก็ห้องอเนกประสงค์มีเช่นกันครับ อันนี้ master bedroom ครับผม ห้องนอนเล็กนะครับ นี่ครับเนี่ยอยากให้ขึ้นมาดูว่า double volume เนี่ยความหรูหราเนี่ยมีระเบียงสามารถแบบว่าเห็นห้องครัวโต๊ะทานข้าวด้านล่าง
อืม
สาวๆชอบกันไหมครับสำหรับ
คุณชอบค่ะ คุณเสียหลังนี้เสียต้องซื้อให้หนูนะคะเสีย
ไม่มีหนูยังไม่ได้เลยพี่เขาได้ไปแล้วอ่ะ
เสีย นี่หนูอยากได้เพราะโต๊ะคอมเลยนะเสียเสียซื้อให้หนูก็พอหนูเอาแค่โต๊ะคอมกันเสีย
กูซื้อร้านเกมให้มึงเลยดีกว่า ผมตัดสินใจแล้วครับ
ครับผม
หลังนี้
หลังนี้ ให้
โยกกูเป็นยิ่งยงเลยเนี่ยผมตัดสินใจแล้วครับ
ครับผม
ครับผมว่าผมจะซื้อให้ เมียต้นป่านของผม
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
เสีย
ไม่เป็นไร
ทำไมอะเสียเสียทำไมไม่ซื้อให้หนูเพราะอะไรอะเสียหนูไม่อยากได้หลังนี้จะตายหลังนี้
จะเป็นสันติบาตอยู่แล้วไอ้เหี้ยโอ้โห
เสียผมผมยุ่งไปหมดแล้วครับ
ใครผมผมไม่ยุ่งพวกไอ้นี่ก็ยุ่ง
โอ้โหยินดีด้วยนะครับ
พอแล้ว
ก็เป็นคนรักลูกรักเมียผมผิดอะไรเนี่ยใช่ไหมพอรักเมียเราดูก็บ่น โอ้
เป็น type ที่สามครับชื่อ type ว่าชอครับผม
อุ้ยอันนี้น่ารักน่ารัก
อันนี้ก็จะแตกต่างไปอีกนะครับ ขนาดพื้นที่อาจจะเล็กกว่านิดนึงครับแต่ว่าที่จอดรถจะกว้างกว่าจอดได้สี่คันครับผมแล้วก็สามห้องนอนสามห้องน้ำครับผมหนึ่งห้องรับแขกครับผมก็การตกแต่งจะเป็นสไตล์มูจิครับผมครัว
เราไปดูชั้นสองไหมครับ
เชิญครับผมชั้นสองครับ
อืม
อันนี้เป็นห้องนอนครับผม
อ้าว
นอนแล้วก็อันนี้ master bedroom ครับผม ลองลองลองนอนดูได้ครับคิดว่าเออเป็นบ้านเราเองครับผม
เสี่ยหนูว่าหลังเนี้ยเหมาะกับหนูที่สุดแล้วค่ะเสี่ยอีที่ไม่ไม่ไม่เหมาะกับที่นี่หรอกค่ะเสี่ย
ชอบชอบไหมครับ
ไม่ค่ะเหมาะกับหนูชอบค่ะชอบชอบมากเลยค่ะ
หนูชอบกว่ามันอีกค่ะเสี่ยโอ้เสี่ยเสี่ยเสี่ยรู้ไหมที่นี่รถจอดได้กี่คัน
เอ๊ะซื้อให้ใครดีนะ กี่คัน
สี่คันค่ะเสี่ยแล้วเสี่ยชอบรถ
แหมรู้ใจจริง
ทำไมทำไม
ไม่ค่ะเสียเดี๋ยวหนูให้เสียเล่นเกมไม่เต็มที่เลยค่ะเดี๋ยวเอาคอมมาไว้เล่นในในห้องนี้ได้เลยค่ะเสียค่ะ
จะมีล็อกห้องไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีเดี๋ยวให้เล่นเต็มที่เลยค่ะเสีย
ๆโอ้โหดีดีโอ้อย่างนี้ชอบไม่มีล็อกห้องด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องให้มันนะเสี่ยให้หนูเลยเสี่ย
อุ้ยเสียดูเสียมันผลักหนูว่าเสีย
ไม่ได้ผลัก
อืม
แต่ละหลังเนี่ยจะมีความพิเศษแต่
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ผมเซล
เดี๋ยวก็เสียเซล
ผมเซลครับเสีย ผมลืมผมซะแล้ว
เซล
กำลังคุยกันอยู่ในบ้าน
เซลเสีย เซลเสีย
หันมาใครเนี่ย
ก็นะครับความพิเศษของไทยนี้นะครับก็คือมีสระว่ายน้ำข้างบ้านครับผม
ไม่เหมาะกับแกหรอกไม่เหมาะกับแกหรอกหลังเนี้ยเหมาะกับฉัน
เสียซื้อให้ฉันเสียจะซื้อ
ซื้อให้สันอะไรไม่ซื้อให้สันซื้อให้สันค่ะดูเสียดูมันพูดสิคะมันพูดผิดเลยค่ะ
อย่ายอมเขาครับอย่ายอม
เขาอาจ
เสียดูสิคะ
อย่ายอมอย่าไปยอม
จะเอาชั้นไว้วางของอะไรเงี้ย
เสียชื่อซื้อให้สัน
จีจีวิพูดก็ผิดอะไรอ่ะแล้วอุ้ยเสียดูสิคะเสีย
อะไรอ่ะแล้วอะไรอ่ะ ทำไมอะคะ
เสียเสียแบบว่าไปเดินไปดูตรงนู้นไหมคะตรงนู้นมันมีลิ้นชักไปหาอะไรเปิดดูก่อน
เสียเรามาดูเผื่อเจอแบบห้องอะไรฮะ
อ๋อ ได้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 
ว่าแบบจะเอารถเก็บ
ห้องนี้ต้องเป็นของกู พูดมากเหรอต่อยให้แม่งแดงเลย
ถือว่าเป็นบ้านที่ดี
บ้านนี้ต้องเป็นของฉัน
เสีย
ชอบโทน
เสีย
โทนเนี่ยดูอบอุ่น
บ้านนี้ต้องเป็นของฉัน
เสียเสีย
ดูสไตล์
เสียโอ๊ยเสีย
เพราะว่ากำแพงสูง
เสีย เสีย เสีย
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
แนนซี่ค่ะเสีย
ตอนแรกนี่กูกะจะยกให้มึงนั่นแหละเพราะมึงถอดวิกออกมาเนี่ย
เสีย ใจตัวเอง
มึงคบอยู่กับกูได้ไงเนี่ย
เสียต้องต้องซื้อให้หนูนะเสีย
เสียตัดสินใจแล้ว
ค่ะเสีย
ครับผม
ว่าจะยกหลังนี้ให้ เมียคนที่สาม
โอ้ยขอบคุณค่ะบูบู
ข้าวข้าว
บูบู
เสีย
น่ารักที่สุด
ลอง
อืมไม่เป็นไรจ้ะ
ขอบคุณนะคะบูบู
เสียก่อนมันเยอะสิคะมากอดหนูบ้าง
ไม่ไม่ไม่
กอดหนูบ้าง
กอดมึงไม่เหมือนกูดมถังแก๊ส
ทำไมหาเสียทำไมไม่ซื้อให้หนูอะคะซื้อให้มันทำไมอะ
เดี๋ยวเสียมีเตรียมมาให้เราแล้ว
ใช่หาเสีย
เตรียมมาให้
เสี่ยเขามีเซอร์ไพรส์ฉันไว้แกไม่มีเซอร์ไพรส์ฉันน่ะพิเศษแหม
อ่า ก็ ก็ก็เรียบร้อยนะครับนะครับ หลังนี้ก็ของภรรยาสามแล้วก็ของน้องก็มีเสี่ย
อืม
เดี๋ยวเสี่ยเซอร์ไพรส์
บอกว่าเตรียมไว้แล้วครับผม
เสี่ย อะไรคะขอดูขออยากรู้เลยค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปดูอีกหลังหนึ่ง
หรือว่าพื้นที่ฮะที่ดินเหรอคะเสี่ย ไหนคะเสี่ย
นี่จ้ะ ดูดิวิวบรรยากาศผู้คนพลุกพล่าน
ไอ้ติดติดถนน
เอ่อถอดวิกออกกับเดือเออเนี่ยเสียฝากให้ ดีครับผม เมียคนเล็กผมฝากที่นี่ด้วยนะพี่ครับผมเสียรักหนูมากไงก็กลัวว่าหนูจะไม่ปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมนะชุดเครื่องแบบเขาต้องจ่ายก่อนแปดร้อย
ค่ะ
เขามีมัดจำจ่ายก่อนแปดร้อยอ่า
อ่า เอ้าหนูต้องมาทำงานที่นี่เหรอเสี่ย
ฮะ
ต้องมาทำงานเหรอฮะ
แต่ใช้คำว่าทำงานมาคุมมาดูแลไงถ้ามีหนูคอยดูแลเวลาเข้าออกเสียก็อุ่นใจนะ
อ๋อเหมือนเสี่ยซื้อมาให้หนูนะที่นี่ใช่ไหมให้หนูดูแล
อ่า เสียฝากด้วยอ่ะไป
ครับยินดีด้วยครับคุณผู้หญิงครับ
ฝากทำความรู้จักเขาซะ
อย่างเงี้ยพี่
ครับ
นี่โอ้สบายถ้าถ้าหนูอยู่นี่คือพวกพี่นี่ไม่ต้องเข้าเลยก็ได้หนูหนูอยู่ได้ยันเช้ายันอีกวันหนึ่งเลยค่ะ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวแล้วพี่
ครับผม ครับ
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวตีสองเจอกันค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับ